สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวอ้อเองก็สิเฮ็ดเมนูซุปมะเขือใส่หนังเด้อจ้า หนังต้มจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ต้มเครื่องของเฮา แล้วก็เตรียมของให้มันเรียบร้อย จากนั้นเฮาก็สิทำการเอามะเขือแล้วก็เอาพริกป่นลงไปยอกๆ ในครกเด้อจ้า แล้วแต่ไผมักละเอียดน้อยละเอียดหลาย วันนี้ก็สิใส่เนื้อปลาดุกลงไปจ้าหน่อยนึง เนื้อปลาดุกเฮาก็ไปต้มเรียบร้อยแล้ว ใส่หนังลงไปจ้า หนังนี้เฮาก็ไปหั่นเรียบร้อย ยอกๆ มันเข้ากัน ใส่น้ำต้มลงไปนำ อย่าลืมน้ำแซ่บน้ำนัว ปรุงรสชาติให้เรียบร้อยตามความชอบของเฮา มักนัวมักเค็มใส่ลงไปเด้อจ้า จักปุก็ว่ากันไป ชิมรสชาติให้มันเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิใส่ผักหมี่สี่ใบเด้อจ้า ลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วก็คนอีกรอบนึง จากนั้นก็จวกใส่จานเด้อจ้า ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ซุปมะเขือพร้อมกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีผักก็เก็บผักมาเด้อจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ไผอยากก็ฟ้าวมาเด้อ ซุปมะเขือใส่หนังในมื้อนี้แซ่บนัวโดดนิ้วอีหลี